เอ่อท่านผู้ชมครับ คือสำหรับคลิปนี้นะฮะผมไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิปหรืออะไรนะครับแต่ผมงงมากครับคือตอนแรกอะผมมาขับเรือนะฮะล่าเจ้าทะเลกะว่าจะตีหนวดดำเล่นที่โลกสองนะครับแต่จู่ๆครับผมก็บังเอิญมาเจอเกาะเกาะนี้ครับซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในโลกสองนะฮะ ดูผมไม่เคยเห็นเกาะเกาะนี้เลยครับในโลกสองครับซึ่งตอนแรกมันไม่มีนะอ่ะและพอผมขับเข้ามาใกล้มันเนี่ยมันถึงโผล่มาครับท่านผู้ชมครับเนี่ยดูให้ดูเลยว่าอยู่โลกสองนะครับนี่นู่นเห็นเกาะเห็นเกาะโลกสองอยู่นะฮะแต่ความหมายคือเกาะนี้มันมีเหรอเพราะว่ามันปรากฏตัวมาต่อหน้าผมเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเกาะที่มีอยู่แต่แรกหรือเปล่าหรือเป็นเกาะใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาแบบลับๆนะครับอันนี้งงมากใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับและเกาะนี้นะฮะมันมีเหมือนจะเป็นบอสมั้งดูสิบอสอะบอสแอดมินอะถือดาบโยรุด้วยนะฮะซึ่งน่าจะเป็นบอสตัวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเฮ้ยนี่เกาะลับที่อัปเดตมาลับๆแล้วเราไม่รู้เหรออันนี้ผมไม่รู้จริงนะไม่รู้จริงๆนะผู้ชมอ่ะไหนๆก็มีบอสแล้วนะครับเดี๋ยวเราสู้กับบอสตัวนี้หน่อยดีกว่าครับขอเปลี่ยนเป็นผลเสือก่อนแล้วกันนะฮะโอเค
Okay.
ไหนดูซิว่าบอสตัวนี้มันจะโหดสักแค่ไหน มา อุ้ย อุ้ย เอ๊ก็ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่นะผมว่า ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าสู้ได้สู้ได้ สู้ได้สู้ได้สู้ได้สบายเอ้ยไม่โหดนี่หว่านึกว่าจะน่ากลัวซะอีกนะฮะเวลพันห้าเองอะเนาะอย่างว่าแหละนะครับ อ่าตกน้ำไปเลย นี่เฮ้ยมีเลือดสองหลอดเหรอ เฮ้ยเหมือนบอสแอดมินที่โลกสามเลยท่านผู้ชมครับ ไปไป อืม ผมว่าน่าจะสู้แบบชิวๆแหละแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าเราฆ่ามันตายเนี่ยเราจะได้อะไรนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยทำไมเลือดมันเด้งอ่ะ มันมีเลือดกี่หลอดกันเนี่ยทำไมเลือดมันเด้งแล้วเมื่อกี้ตีจะตายแล้วนี่ เฮ้ยเลือดเด้งว่ะ ผมว่าผมต้องเรียกเจ้ามาช่วยละมาลูกพ่อช่วยพ่อหน่อย ฆ่ามันลูก เออเล่นมันแล้ว เออ ตกน้ำไป เฮ้ยทำไมเลือดมันเด้งวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายอ่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้บอสตัวนี้เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ตาย ผมว่าผมต้องเปลี่ยนเป็นผลพระท่านผู้ชมครับ ผลพระดูดิผลพระจะไหวปะจะไหวกับมันปะเฮ้ยมันไม่ตาย มันโหดเกินไปไหมอ่ะเฮ้ยมันเป็น มันมันเป็นผมว่ามันเป็นบอสที่แปลกเกินไปแล้วฆ่ายังไงก็ไม่ตาย บอสตัวนี้มันฆ่าไม่ตาย เฮ้ย ผมว่าผมมีอีกวิธีหนึ่งท่านผู้ชมครับผมต้องเปลี่ยนเป็นผลประตูประตู มาแล้วเราจะดูดมันออกจากเกาะนี้นะฮะดูซิว่าถ้าเราดูดมันออกจากเกาะนี้มันจะตายไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกรอฉันก่อนแกรอฉันก่อนเพื่อนแกรอฉันก่อน รอฉันก่อนเพื่อนรอฉันก่อน ตายยากตายเย็นนักใช่ไหม รอก่อน รอก่อนเพื่อน ดูดออกจากมิติ มันไม่มาด้วยว่ะเฮ้ย ดูดออกก็ไม่มาล่ะแล้วผมจะเอาชนะมันยังไงอะท่านผู้ชม ดูดก็ไม่มาเฮ้ยเรามีวิธีหนึ่งอ่าผล love ผล love ผล love เฮ้ยผล love ก็ไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ยผล love มันก็ไม่ขึ้น เราเอามันออกไม่ได้แล้วเราจะทำไงกับมันดีอ่ะ ไม่มามันไม่มากับเราอ่ะ ผลประตูก็เอาไม่อยู่เราจะฆ่ามันยังไงท่านผู้ชมเอาไงดีอ่ะอืมผลช้างมาถ้าเราฆ่ามันได้ผมว่าเราต้องได้อะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากแน่ๆเลยอ่ะ ไถ ตายซะตายซะ ตายซะ ตายซะ ตายไปสิ โอ้โหถ้าเลือดมันลดถึงครึ่งเมื่อไหร่ มันจะ หรือเป็นเพราะเราเราอาจจะล่าคนเดียวไม่ได้ท่านผู้ชมครับเราอาจจะล่ามันแค่ตัวเดียวไม่ได้โอ้นี่ผมสู้จนจะมืดอยู่แล้ว เราล่ามันแค่ตัวเดียวไม่ได้เหรอเราต้องมีเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะท่านผู้ชมครับและตอนนี้พี่ก็หุงก็มาช่วยผมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นผลพระตีมันนะครับดูซิว่าถ้าผลพระสองคนนะฮะจะสามารถกำจัดเจ้าบอสตัวนี้ได้หรือเปล่าครับ มาแล้วมาดูซิว่าพระสองตัวนะครับจะสามารถกำจัดเจ้าบอสตัวนี้ได้หรือเปล่ามา
ได้
โอ้ผมว่าไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมครับเหมือนมันถูกตั้งระบบไว้แล้วว่าถ้าเลือดมันลดถึงครึ่งหนึ่งนะฮะเลือดมันจะเต็มอ่ะ ไม่มีทางสู้ได้ชัวร์ไม่มีทางฆ่าได้สิไม่ใช่สู้ได้คือมันฆ่าเราไม่ได้แล้วก็ฆ่ามันไม่ได้เหมือนกันนะดูดิโอ้โห นี่มันเกาะอะไรเนี่ยแล้วเราต้องฆ่ามันแบบไหนเนี่ย เลือดถึงครึ่งปุ๊บเลือดกลับมาเต็มใหม่ถึงครึ่งปุ๊บกลับมาเต็มใหม่ผมว่ามันต้องแอบแฝงความลับอะไรไว้แน่ๆเลยครับถ้าเราฆ่าตายเนี่ยอาจจะได้โยรุสามเล่มก็ได้นะ <laughs> ถ้ามันจะยากขนาดนี้เนี่ย โอเค รู้ผลแล้วแหละ โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเกาะลับเกาะนี้ผมเจอด้วยความบังเอิญนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะสามารถกำจัดเจ้าบอสตัวนี้ได้นะครับมึงโกงเกินน่ะ <laughs> เหมือนสู้กับแอดมินตัวจริงเลยอ่ะเพื่อนๆนะฮะมีใครเคยมาก่อนนี้หรือเปล่าหรือยังไม่เคยอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนเงื่อนไขในการกำจัดบอสเนี่ยผมว่ายังไม่มีใครรู้หรอกครับเพราะว่าผมไป search หาข้อมูลแล้วยังไม่เคยมีใครทำคลิปเกี่ยวกับเกาะลับเกาะนี้เลยนะฮะผมน่าจะเป็นคนแรกที่ลงเลยด้วยซ้ำนะครับเออเพราะงั้นแล้วใครรู้อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ